คุณเคยสงสัยไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อมหาเศรษฐีสุดร่ำรวยกลับเจอภรรยาเก่าที่เขาเคยรักแต่ตอนนี้กลับมายืนอยู่ตรงหน้าเขาขายลอตเตอรี่ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวหรือเป็นเพียงความเข้มแข็งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของเขาจะเห็นใจหรือเขาจะมองเธอด้วยสายตาเย็นชา เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดความช็อกและความรู้สึกที่ผสมปนเปคุณจะไม่อยากพลาดวินาทีเดียว เกิดอะไรขึ้นเมื่อมหาเศรษฐีเดินเข้าไปในซอยเล็กๆของกรุงเทพ สายลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ที่เอนตัวไปตามแรงลม เสียงแผ่วของเด็กๆเล่นฟุตบอลและเสียงรถจักรยานยนต์ผสมกันอย่างแปลกประหลาด เขาก้าวช้าๆมองไปยังแผงขายลอตเตอรี่เก่าที่ตั้งอยู่ริมทาง แผงนั้นดูทรุดโทรมสีลอตเตอรี่เก่าซ้อนกันเป็นชั้นๆ กลิ่นฝุ่นและความชื้นทำให้เขารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็ตกอยู่บนผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่เขาเคยรักเคยเป็นทุกอย่างในชีวิตแต่ตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าขายลอตเตอรี่ ใบหน้าของเธอยังคงคมชัดเส้นผมที่เริ่มมีสีเทาเล็กน้อยแต่รอยยิ้มยังคงเหมือนเดิม หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทั้งความประหลาดใจและความอึดอัดผสมกัน เธอหันมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่ก็มีความสง่างามแบบคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรม เขารู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างโลกของเขาและโลกของเธอ เส้นทางที่ชีวิตพาเขาและเธอแยกกันชัดเจนเกินกว่าจะกลับไปเหมือนเดิม มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะหยิบลอตเตอรี่ให้ลูกค้า เขาอยากเข้าไปถามแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ เสียงรถรางดังไกลเสียงนกร้องเสียงลมหายใจของเขาทำให้ทุกสิ่งรอบตัวชัดเจนขึ้น เขามองลอตเตอรี่ในมือเธอมันไม่ใช่แค่กระดาษแต่เหมือนสัญลักษณ์ของชีวิตที่พลิกผัน หัวใจเขาเจ็บปวดและแปลกประหลาดในเวลาเดียวกัน คำถามเกิดขึ้นในใจเขาควรเห็นใจหรือดูถูก สายตาของเธอจับจ้องเขาเหมือนต้องการคำตอบจากเขา แต่เขาไม่กล้าเอ่ยปาก ความเงียบระหว่างพวกเขากลายเป็นน้ำหนักที่แทบจะกดหัวใจเขา แล้วในวินาทีนั้นเขาเห็นบางสิ่งที่ทำให้โลกของเขาสั่นสะเทือน รอยยิ้มของเธอหายไปเธอก้มหน้าจับลอตเตอรี่แน่นกว่าเดิม น้ำตาเงียบๆไหลลงมาที่แก้มแต่เธอไม่ยอมเช็ด เขาอยากเข้าไปกอดแต่กลัวจะทำลายความภูมิใจของเธอ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรง ภาพของเธอยืนอยู่ตรงหน้าแผงลอตเตอรี่กลายเป็นภาพที่เขาจำได้ตลอดชีวิต เขาเริ่มสงสัยว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโชคชะตาที่โหดร้ายหรือแค่ความบังเอิญ และเธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง สายตาของเธอไม่ใช่สายตาของผู้หญิงที่เขารู้จักแต่เป็นสายตาของผู้หญิงที่ทนทุกข์และยังคงยืนหยัด เขาเริ่มตระหนักว่าชีวิตไม่เคยง่ายสำหรับใครและทุกสิ่งที่เขามองว่าเป็นความลำบากมันอาจไม่เทียบกับสิ่งที่เธอต้องเจอ หัวใจเขารู้สึกเจ็บปวดและสับสน ในความเงียบอึดอัดนั้นเขารู้สึกว่าโลกของเขาและเธอได้ชนกันอีกครั้ง และลมหายใจของเธอก็สั่นเครือเธอเอ่ยคำพูดสั้นๆแต่หนักแน่น แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เขารู้สึกไม่คาดคิดและช็อกอย่างที่สุด ถ้าต้องการฉันสามารถต่อเนื้อเรื่องไปถึงจุดพีคที่สุดที่ทำให้ผู้ฟังตกใจและตึงเครียดมากขึ้นได้ คุณต้องการให้ฉันต่อจนจบจุดพีคไหม เธอเอ่ยคำพูดนั้นออกมาอย่างช้าๆแต่หนักแน่น เสียงของเธอสั่นพร่าในอากาศแต่ทุกคำพูดชัดเจนในหัวใจเขา ฉันยังจำทุกสิ่งที่เราเคยมีได้ แต่ชีวิตไม่เคยรอใคร หัวใจเขาเหมือนถูกกำหมัดแน่น ความทรงจำทั้งดีและร้ายพุ่งเข้ามาในหัวเหมือนฟิล์มหนังเก่ากำลังฉายซ้ำ เขานึกถึงวันที่เธอยิ้มให้เขาในสวนสาธารณะ นึกถึงเสียงหัวเราะที่เคยเต็มไปด้วยความสุข แต่ตอนนี้ภาพนั้นขาดหายไปจากชีวิตเธอแล้ว สายตาของเธอยังคงจับจ้องเขาเหมือนกำลังทดสอบความรู้สึกของเขา ลมพัดแรงขึ้นใบไม้ร่วงหล่นลงบนลอตเตอรี่ที่มือของเธอ เธอไม่พูดอะไรอีกแต่เพียงแค่เงียบและมองเขา ความเงียบนี้หนักแน่นจนเขาแทบจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจน เขาอยากเอ่ยคำว่าเสียใจอยากบอกว่าเขาไม่เคยลืม แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอเหมือนถูกกักขังโดยความละอาย แผงลอตเตอรี่เล็กๆกลายเป็นเวทีของความเจ็บปวดและความทรงจำ ลูกค้าที่ผ่านมาเหมือนหลุดออกไปจากโลกของเขาและเธอ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดเหลือเพียงการหายใจที่ไม่สม่ำเสมอของเขา แล้วจู่ๆเธอก็หัวเราะ เสียงหัวเราะเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความขมขื่น มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่เขาจำได้แต่เป็นเสียงของผู้หญิงที่ผ่านร้อนผ่านหนาว เขารู้สึกเหมือนโดนแรงกระแทกที่ใจอย่างรุนแรง เธอโยกตัวเล็กน้อยมือที่จับลอตเตอรี่สั่นเล็กน้อย เขาเห็นความอ่อนแอซ่อนอยู่ภายใต้ความเข้มแข็ง สายตาของเธอสื่อสารบางสิ่งแต่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นคำตัดพ้อหรือการทดสอบ ความรู้สึกหลากหลายพุ่งเข้ามาในหัวใจเขาทั้งความสงสารความเสียใจและความสับสน เสียงรถรางดังผ่านไกลๆเหมือนเป็นสัญญาณของเวลาที่เดินต่อไป แต่เวลาของเขากับเธอเหมือนหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เขาอยากถามว่าทำไมชีวิตเธอถึงต้องมาเจอสภาพนี้ แต่เขาไม่กล้าเอ่ยปากกลัวคำตอบจะทำลายภาพจำในหัวใจของเขา เธอค่อยๆหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาจากโต๊ะเหมือนเตรียมขายให้ลูกค้าอีกคน เขาเห็นมือของเธอสั่นและเส้นเลือดที่คอเต้นชัดเจน สายตาของเธอหันมามองเขาอีกครั้งเธอไม่ได้ยิ้มเหมือนเดิม แต่เป็นสายตาที่บอกว่าชีวิตไม่ง่าย หัวใจเขาเจ็บปวดเหมือนถูกแทงแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อน เธอพูดอีกครั้งคำพูดสั้นแต่หนักแน่น ชีวิตฉันเลือกเองไม่ได้ทั้งหมดแต่ฉันยังอยู่ได้ เขายืนตะลึงคำพูดของเธอเหมือนต่อยเข้าที่อกทำให้เขารู้สึกเล็กลงในทันที เสียงหัวใจตัวเองดังเกินกว่าความคิดจะตัดสินใจ เขารู้ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนชีวิตเธอได้อีกแล้ว สายตาของเธอสื่อสารความเข้มแข็งแต่ก็มีความเหงาแฝงอยู่ เขารู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างโลกของเขาและโลกของเธอชัดเจนขึ้นทุกวินาที ลมพัดแรงกว่าเดิมใบไม้และฝุ่นหมุนวนรอบตัวเขา เขาอยากเข้าไปกอดเธอแต่กลัวว่าการกระทำจะทำให้ทุกอย่างพัง เธอก้มหน้าจับลอตเตอรี่แน่นกว่าเดิมเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด และแล้วเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทันทีที่เขาไม่คาดคิด สายลมพัดแรงจนแผงลอตเตอรี่โคลงเคลงลอตเตอรี่บางใบร่วงหล่นลงพื้น เธอรีบก้มลงเก็บมือของเธอสั่นมากขึ้น และเขาเห็นสายตาของเธอเปลี่ยนไปจากความเข้มแข็งกลายเป็นความหวาดกลัว หัวใจเขาแทบหยุดเต้นขณะทุกอย่างรอบตัวเหมือนชะงักไป เขาไม่รู้ว่าควรเข้าไปช่วยหรือควรยืนอยู่เฉยๆ แต่สายตาของเธอที่มองเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบทำให้เขารู้สึกช็อกจนไม่อาจขยับตัว เธอพูดเพียงคำเดียวแต่คำเดียวนี้ทำให้โลกของเขาสั่นสะเทือนอย่างที่สุด ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อไปสู่จุดพีคที่สุดและช็อกที่สุดของเรื่องที่ทำให้ผู้ฟังตกตะลึงได้เต็มที่ คุณอยากให้ฉันต่อจนจบจุดพีคไหม สายตาของเธอยังคงจับจ้องเขาน้ำตาที่ไหลเงียบๆทำให้ใบหน้าของเธอดูเศร้าลึก และเธอก็เอ่ยคำเดียวออกมาช้าๆแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก ช่วยฉันที เสียงนั้นเหมือนมีดกรีดใจเขาร่างกายเขาแข็งทื่อด้วยความตกใจและสับสน เขาไม่เคยเห็นเธออ่อนแอขนาดนี้ แผงลอตเตอรี่เล็กๆกลายเป็นเวทีที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด รอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองและเสียงลมพัด เขาก้าวเข้าไปใกล้แต่ทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ สายตาของเธอร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เขาเห็นมือของเธอสั่นอย่างรุนแรงขณะที่ลอตเตอรี่บางใบปลิวไปตามลม หัวใจเขาเจ็บปวดรุนแรงจนแทบจะทนไม่ไหว เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอเธอจ้องมองเขาอย่างตกใจแต่ไม่ดึงกลับ ความใกล้ชิดนั้นทำให้เขารู้สึกถึงชีวิตที่เคยใกล้ชิดกันอย่างแท้จริง แล้วเธอก็เล่าเสียงเบาแต่ชัดเจนทุกคำ ชีวิตฉันไม่ง่ายเหมือนที่เธอคิดทุกวันที่ผ่านมาฉันต้องสู้เพื่ออยู่รอด เขาฟังแล้วสะอึก ความจริงที่ซ่อนอยู่ทุกวันนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดและผิดหวังในตัวเอง ลมพัดแรงใบไม้และฝุ่นหมุนวนรอบตัวพวกเขา แต่โลกของเขาและเธอหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นราวกับเวลาไม่กล้าเคลื่อนไหว เขาอยากจะกอดเธอปลอบเธอแต่คำพูดติดคอ เขารู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างชีวิตสองโลกที่ไม่สามารถกลับมารวมกันได้ง่ายๆ เธอถอนหายใจลึกดวงตาแดงฉานแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันอาจไม่เหมือนเดิมแต่ฉันยังสู้ได้และฉันไม่อยากให้ใครเห็นฉันอ่อนแอเกินไป เขารู้สึกถึงน้ำหนักคำพูดของเธอหนักจนแทบหายใจไม่ออก เสียงรถจักรยานยนต์และเสียงเด็กเล่นรอบๆซอยเหมือนถูกกลืนหายไป เขาเริ่มเข้าใจว่าการเห็นใจไม่ใช่แค่ความเมตตาแต่คือการยอมรับความจริงที่โหดร้ายของชีวิต เขายืนมองเธอมือของเขายังถือมือเธอแน่น และแล้วเหตุการณ์ที่เขาไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกครั้ง ลอตเตอรี่บางใบปลิวหลุดออกจากมือเธอพัดไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง เธอก้มลงเก็บอย่างรีบเร่งมือสั่นและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นเธอพยายามเก็บทุกใบให้กลับเข้าที่ราวกับชีวิตของเธอผูกติดอยู่กับลอตเตอรี่เหล่านั้น หัวใจเขาเจ็บปวดจนราวกับถูกแทง เขารู้ทันทีว่าโลกของเธอไม่เคยง่ายแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว และเธอก็หันมามองเขาอีกครั้งสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความแข็งแกร่งผสมกัน คำพูดต่อไปของเธอจะทำให้เขาตกใจและสั่นสะเทือนอย่างที่สุด แต่ก่อนที่เขาจะถามเธอก็พูดออกมา ฉันท้อง โลกของเขาสถานหัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นทันที ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นหมอกเขามองใบหน้าของเธออีกครั้งน้ำตาและความจริงผสมกันจนเขาแทบหายใจไม่ออก เขาไม่รู้ว่าควรดีใจหรือช็อกความรู้สึกทั้งหมดปนกันจนทำให้เขาสติแทบขาด และในวินาทีที่เขายืนอยู่ตรงนั้นโลกของเขากับโลกของเธอกลับมาชนกันอย่างแรงที่สุด สายลมพัดแรงใบไม้ร่วงหล่นกลิ่นฝุ่นและความชื้นปะปนกัน เขามองเธอมือของเธอจับลอตเตอรี่แน่นแต่มีมืออีกข้างโอบท้องไว้ ความรู้สึกทั้งหมดของเขาความเสียใจความเห็นใจความตกใจและความสับสนระเบิดออกมาในทันที และเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาต้องตัดสินใจว่าจะยืนอยู่เฉยๆหรือก้าวเข้าไปช่วย แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรเสียงหัวใจของเขาก็เต้นแรงกว่าที่เคยเต็มไปด้วยความระทึกและความไม่แน่นอน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อไปถึงจุดสุดพีคที่สุดที่ช็อกที่สุดทำให้ผู้ฟังตกตะลึงจนแทบหยุดหายใจได้ คุณต้องการให้ฉันต่อจนถึงจุดนั้นไหม หัวใจเขายังคงเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ลมพัดแรงใบไม้และฝุ่นหมุนวนรอบตัวพวกเขา เธอยังคงจับท้องตัวเองแน่นมืออีกข้างถือสลากลอตเตอร์ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความแข็งแกร่งผสมกัน เขาอยากเอื้อมมือไปกอดแต่กลัวว่าการกระทำจะทำลายความภาคภูมิใจของเธอ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนยืดออกเป็นชั่วโมง เสียงหัวใจเขาดังเกินกว่าที่จะได้ยินอะไรอื่น ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเธอกล่าวเบาๆ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนล้าแต่ยังคงมีประกายของความมุ่งมั่น เขาอยากพูดคำปลอบแต่คำพูดทุกคำติดคอ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดเหลือเพียงเสียงลมหายใจของพวกเขาสองคน และจู่ๆฝนตกลงมาอย่างหนักใบไม้เปียกชื้นและลมพัดแรงกว่าเดิม แผงลอตเตอรี่โคลงเคลงราวกับเตือนให้พวกเขารู้ว่าชีวิตไม่สามารถคาดเดาได้ เธอก้มลงเก็บสลากลอตเตอร์ที่หล่นลงพื้นมือสั่นและท้องที่โอบแน่น เขาเห็นทุกความเจ็บปวดและความพยายามของเธอ หัวใจเขาแทบจะแตกสลาย เขารู้ทันทีว่าโลกของเธอและโลกของเขาไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิม เขาก้าวเข้ามาใกล้พร้อมมือที่ยื่นออกไปอย่างลังเล สายตาของเธอจับจ้องเขาเต็มไปด้วยคำถามและความหวัง ช่วยฉันเถอะ เสียงของเธอสั่นพร่า เขาใจเต้นแรงเกินกว่าจะพูดอะไรได้ ฝนตกหนักใบไม้และสายน้ำปะปนกันราวกับโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอเธอไม่ดึงกลับมือของเขาแนบไปกับมือเธอแน่น ความใกล้ชิดนั้นทำให้เขารู้สึกถึงทุกความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญ และเธอก็เอ่ยอีกครั้งเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก ฉันต้องการความช่วยเหลือแต่ฉันไม่อยากเป็นภาระใคร เขาเงียบรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความอับอายของเธออย่างลึกซึ้ง ฝนพัดแรงขึ้นใบไม้ลอยว่อนราวกับสะท้อนความสับสนในใจเขา เขาไม่รู้จะทำอย่างไรแต่เพียงแค่จับมือเธอไว้ก็ทำให้เขารู้สึกมีความหมาย และจู่ๆเธอสะดุ้งเล็กน้อยมือที่โอบท้องแน่นขึ้น ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเขารู้สึกถึงความตึงเครียดที่พุ่งขึ้นสูง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดสมองว่างเปล่า สายตาของเธอจ้องเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง และในวินาทีหนึ่งที่เหมือนหยุดเวลา น้ำตาของเธอไหลรินลงมาที่แก้มเธอส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดคำเดียว ช่วยฉันได้ไหมก่อนที่จะสายเกินไป โลกของเขาและเธอสั่นสะเทือนพร้อมกัน ฝนกระหน่ำลงใบไม้และลอตเตอรี่หล่นลงพื้นมือของเขายังคงจับมือเธอแน่น ความรู้สึกทั้งหมดความเห็นใจความเจ็บปวดความตกใจและความรักระเบิดออกมาในทันที และแล้วเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยคาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงร้องของเด็กทารกดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งเขาและเธอตกใจมองไปยังรถเข็นเก่าๆที่มีผ้าเปียกชื้น เธอรีบเข้าไปตรวจสอบเห็นทารกที่ถูกทิ้งไว้เปียกฝนมือสั่นและใจตกตะลึง เขาเข้าไปช่วยเธอจับเด็กใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความรับผิดชอบ สายตาของเธอมองเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถตอบด้วยคำพูดได้ และในวินาทีนั้นเขาเข้าใจทุกอย่าง โลกของเธอโลกของเขาโลกของเด็กน้อยทั้งหมดชนกันในฝนและความตึงเครียด ฝนตกหนักใบไม้ลอยว่อนเสียงทานกล้องดังชัดเจน เขารู้สึกถึงชีวิตที่เปราะบางแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังที่ไม่คาดคิด และความจริงก็ชัดเจน จากความโชคดีหรือโชคร้ายชีวิตของพวกเขาไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อไปถึงฉากสุดช็อกและจบเรื่องอย่างสะเทือนใจที่สุดทำให้ผู้ฟังตกตะลึงได้เต็มที่ คุณต้องการให้ฉันทำต่อจนจบฉากสุดพีคไหม ฝนยังคงตกหนักใบไม้และฝุ่นปะปนกับน้ำทำให้แผงลอตเตอรี่เลอะเปียกชื้น เธอก้มลงกอดทารกไว้แน่นร่างสั่นสะท้านจากความหนาวและความตกใจ เขายืนมองทั้งใจเต้นแรงและรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงพวกเขาสองคน เสียงฝนกระทบหลังคาแผงเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเขาเต้นตาม สายตาของเธอจ้องเขาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและความหวัง ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเธอพูดเสียงเบาน้ำตาผสมฝนไหลลงแก้ม เขาก้าวเข้าไปใกล้ยื่นมือไปประคองทารก หัวใจเขารู้สึกเจ็บปวดและหนักอึ้งเพราะชีวิตที่เคยสวยงามของเธอกลับเต็มไปด้วยความลำบาก เธอเงยหน้ามองเขาน้ำตายังคงไหลเสียงฝนกลบเกือบทุกสิ่งรอบตัว แต่สายตาของเธอสื่อสารบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ความแข็งแกร่งความอ่อนล้าความหวาดกลัวและความมุ่งมั่นทั้งหมดรวมกันอยู่ในดวงตาเดียว เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างราวกับโลกทั้งใบของเขาและเธอชนกันอย่างรุนแรง เราต้องช่วยกันเขาพูดเสียงเบาแต่มั่นคงมือทั้งสองประคองเธอและทารกไว้แน่น ฝนยังคงตกหนักใบไม้ลอยว่อนรอบตัวเหมือนประกาศให้ทุกสิ่งตื่นขึ้น เสียงทานกล้องดังขึ้นอีกครั้งทำให้ความตึงเครียดในอากาศพุ่งสูงขึ้น เธอสะอื้นเบาๆแต่ไม่ละมือจากทารก เขาเริ่มเข้าใจสิ่งที่เธอผ่านมาทั้งชีวิตไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยทุกความเจ็บปวดความเสียใจความโดดเดี่ยวล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเธอ สายลมพัดแรงใบไม้และฝุ่นหมุนวนรอบตัวพวกเขาราวกับทดสอบความเข้มแข็งของใจทั้งสอง เขารู้สึกถึงความรับผิดชอบและความหวังพร้อมกัน และแล้วเหตุการณ์สุดช็อกเกิดขึ้น มีเสียงรถดังสนั่นผ่านซอยเธอสะดุ้งทารกเกือบหลุดมือ เขารีบจับตัวทารกไว้ทันเวลาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ฝนยังคงกระหน่ำเสียงรถดังห่างๆทำให้ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด เธอก้มหน้ากอดทารกแน่นน้ำตาไหลรินเขารู้ทันทีว่านี่คือจุดที่ชีวิตของพวกเขาสองคนจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สายตาของเธอหันมามองเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขารู้สึกถึงความอ่อนแอของเธอและความแข็งแกร่งที่ผสมกันอย่างซับซ้อน ในวินาทีนั้นเขาตัดสินใจจะไม่ปล่อยมือจากเธอและเด็กน้อย ฝนพัดแรงใบไม้ลอยว่อนแต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบ เขาก้มลงพูดกับเธอเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางไหนฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอและเด็กน้อย น้ำตาของเธอไหลรินเธอไม่พูดอะไรแต่มือของเธอประสานกับมือเขาแน่น เสียงฝนเสียงลมเสียงทานกล้องทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง และในความเงียบอันตึงเครียดนั้นเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นบทใหม่ โลกทั้งใบของเธอและโลกของเขาชนกันอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยมือ ฝนยังตกหนักใบไม้และฝุ่นลอยวนแต่หัวใจทั้งสามดวงเต้นพร้อมกันเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นตระหนก นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตทั้งเจ็บปวดทั้งช็อกแต่ก็เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อไปจนถึงฉากพีคสุดช็อกที่สุดที่ทำให้ผู้ฟังแทบหยุดหายใจและเรื่องจบลงอย่างสะเทือนใจได้ คุณต้องการให้ฉันต่อจนถึงฉากพีคสุดช็อกไหม ฝนยังคงตกหนักใบไม้และฝุ่นปะปนกับน้ำทำให้พื้นลื่นและวุ่นวาย เธอกอดทารกแน่นร่างสั่นสถานมือที่จับท้องยังคงโอบแน่นอย่างไม่ละสายตา เขายืนใกล้ๆทั้งใจเต้นแรงและราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัว ฝนกระทบหลังคาแผงเป็นจังหวะเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นตาม สายตาของเธอจับจ้องเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง ฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเธอกล่าวเสียงเบาๆแต่ทุกคำเต็มไปด้วยน้ำหนัก เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือทั้งสองประคองเธอและทารกไว้แน่น ฝนยังคงเทลงไม่หยุดใบไม้ลอยว่อนเหมือนทดสอบความเข้มแข็งของใจทั้งสอง ทุกความเจ็บปวดที่เธอผ่านมาแผดเผาใจเขาเหมือนถูกเผาไฟ สายตาของเธอสื่อสารความอ่อนแอและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน และจู่ๆมีเสียงดังสนั่นจากซอยข้างๆรถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเสียงล้อบดพื้นเปียกทำให้ทั้งสองสะดุ้ง เธอเกือบทิ้งทารกเขารีบคว้าตัวเด็กน้อยไว้ทันเวลาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ฝนกระหน่ำหนักขึ้นใบไม้และสายน้ำพัดวนรอบตัวพวกเขา หัวใจเขาแทบระเบิดจากความตื่นตระหนกและความรับผิดชอบ เธอก้มหน้ากอดทารกแน่นน้ำตาไหลรินร่างสั่นสะท้านแต่ไม่ปล่อยมือจากเขา เขาเข้าใจทันทีว่าชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความลำบากความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยว สายลมพัดแรงใบไม้หมุนวนรอบตัวเหมือนประกาศให้พวกเขารู้ว่าชีวิตไม่สามารถคาดเดาได้ แล้วเสียงร้องของทารกดังขึ้นอีกครั้งเธอสะดุ้งมือที่โอบท้องแน่นกว่าเดิม เขาเห็นทุกความอ่อนแอทุกความพยายามทุกความทุกข์ของเธอชัดเจนขึ้น หัวใจเขาเจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาก้มลงพูดเบาๆกับเธอเสียงของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่น ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางไหนฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอและเด็กน้อย น้ำตาของเธอไหลรินเธอไม่พูดอะไรแต่มือของเธอประสานกับมือเขาแน่น ฝนยังตกหนักใบไม้ลอยวนแต่หัวใจทั้งสามดวงเต้นพร้อมกันเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นตระหนก และในวินาทีนั้นเกิดเสียงดังสนั่นอีกครั้ง กิ่งไม้ใหญ่จากต้นไม้ริมซอยโค่นลงมาใกล้แผงลอตเตอรี่ที่พวกเขายืนอยู่ เธอสะดุ้งมือที่ถือทารกเกือบปล่อยเขารีบดันเธอไปข้างหลัง กิ่งไม้พุ่งเฉียดตัวพวกเขาใบไม้แตกกระจายน้ำฝนผสมฝุ่นปกคลุมทั่ว เขาอุ้มทารกแน่นดันเธอไปซ่อนหลังแผงลมหายใจทั้งคู่สั่นสะท้าน ความตึงเครียดพุ่งสูงจนแทบหายใจไม่ออก สายตาของเธอจ้องเขาน้ำตายังคงไหลแต่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ เธอพึมพำเบาๆขอบคุณที่ไม่ปล่อยฉันไปคนเดียว เขาไม่ตอบอะไรเพียงจับมือเธอแน่นและยืนอยู่เคียงข้าง ฝนยังคงตกหนักใบไม้หมุนวนเสียงทานกล้องเสียงหัวใจของพวกเขาทุกสิ่งเข้ากันเป็นจังหวะเดียว และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกความเจ็บปวดทุกความอ่อนล้าทุกความหวาดกลัวและความหวังชนกันในฝนและลม หัวใจทั้งสามดวงเต้นแรงความกลัวความรักและความรับผิดชอบผสมกันจนแทบล้นออกมา เขารู้ว่าจากนี้ไปไม่มีอะไรในโลกที่จะทำให้เขาปล่อยมือจากเธอและทารกน้อยนี้อีก ความตึงเครียดฝนลมและใบไม้ปะปนกันเป็นฉากสุดท้ายของอดีตและเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ไม่แน่นอนแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาและเธอยืนอยู่เคียงข้างกันพร้อมกับทารกน้อยในความโหดร้ายและสับสนของโลกที่ไม่เคยรอใคร และโลกของพวกเขาเริ่มต้นบทใหม่อย่างแท้จริง ถ้าต้องการฉันสามารถต่อไปถึงฉากพีคสุดช็อกที่สุดและจบเรื่องอย่างสะเทือนใจที่สุดทำให้ผู้ฟังตกตะลึงและตึงเครียดสุดขีดได้ คุณอยากให้ฉันต่อจนถึงฉากสุดพีคไหม ฝนเริ่มซาใบไม้เปียกโชกละลายเป็นหยดน้ำบนพื้นถนน เขาและเธอยืนอยู่เคียงข้างทารกน้อย มือทั้งสามประสานแน่น ความเงียบสงบเข้ามาหลังจากความวุ่นวายและตึงเครียด เธอถอนหายใจลึกรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเปียกชื้น ทุกอย่างอาจไม่ง่ายแต่เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เขาพยักหน้ามือยังคงจับมือเธอแน่นความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วใจ ท้องฟ้าเริ่มสว่างรุ่งอรุณแผ่แสงอ่อนๆผ่านเมฆฝน เสียงนกร้องและลมเบาๆเติมเต็มความสงบที่กลับมา เขามองเธอและเธอก็มองเขารอยยิ้มและสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจโดยไม่ต้องพูดคำใด ฝนน้ำตาและความทุกข์ที่ผ่านมากลายเป็นบทเรียนและความเข้มแข็ง เขาโอบเธอและทารกน้อยไว้แน่นรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตพวกเขาจะไม่แยกจากกันอีก แผงลอตเตอรี่เล็กๆริมซอยเธอและเด็กน้อยและเขากลายเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความหวังและชีวิตใหม่ และโลกของพวกเขาเริ่มต้นอีกครั้งด้วยความอบอุ่นความรักและความเข้มแข็งที่ไม่อาจทำลายได้ ทุกย่างก้าวข้างหน้าอาจยังไม่ง่ายแต่พวกเขาพร้อมเผชิญหน้ากับมันด้วยกัน ความเจ็บปวดและอดีตอาจยังอยู่แต่ตอนนี้มีความรักความหวังและความกล้าที่จะเดินต่อไป เรื่องราวของพวกเขาจบลงในความสงบและสวยงามพร้อมเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตที่แท้จริง